ยังไงก็ต้องเข้าวงก่อนนะครับ งั้นเราเล่นไม่ได้ เสียงฝนก็ดังนะอาจจะกลบเสียงเท้า เพื่อนน่าจะไม่รอด น่าจะเหลือตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ ฝนก็ตกเสียงก็ดัง วงก็มานะครับเดี๋ยวเก็บของกัน ในบ้านน่าจะมีตัวเหลืออยู่ ระเบิดเราไม่ได้เก็บมาด้วยครับ ระเบิดไม่มีเก็บของไม่ทันนะครับเมื่อกี้ วงค่อนข้างจะแรงอยู่ ปั๊มยาสู้กันแล้วกันนะครับ ถ้าแบบว่ามันมีที่หลบนะครับ แล้วก็ไม่มั่นใจว่าศัตรูตรงไหนเนี่ย ถ้าเรามียาเยอะ ยืนปั๊มยาสู้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องบวกก็ได้ ไม่ต้องออกไปก็ได้ครับ เนี่ยเราอยู่อย่างเงี้ยเราไม่มีที่ไปแล้วเนี่ย นอกจากเราจะวิ่งออกไปแล้วก็ยอมเจ็บวงเมื่อกี้ถ้าเราวิ่งไปก็เขาอยู่ในบ้านเขาเห็นเรา เราไม่มีที่หลบอะไรเงี้ย ก็เสียเปรียบนะครับ ก็ยืนปั๊มยาสู้ไปเลย เรามียาอยู่4ก้อนนะครับ คิดว่ายังไงเขาไม่กล้ากระโดดออกมานอกวงเพื่อที่จะมายิงเราแน่ตรงนี้นะครับ วงสุดท้ายบีบปั๊มยาสู้ไปเลย15 วิวงบีบ ปั๊มยาสู้นะครับ เราจะไม่ออกไปนะ วงสุดท้ายบีบแล้ว เราจะยืนปั๊มยาตรงนี้แหละครับ ตรงมุมห้องตรงนี้แหละ ที่เราอยู่ได้ เราปั๊มยาสู้นะครับ เราไม่ยอมวิ่งไปไหน ปั๊มจนยาหมด4ก้อน <laughs> ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยแล้วกัน